ค่ะ ในหัวข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นการสร้างโครงการด้วยแบบฟอร์ม 004 ค่ะ เมื่อเข้าระบบมาที่หน้าเมนูการใช้งานหลักนะคะ เลือกเมนูการจัดการโครงการค่ะ เลือกเมนูเพิ่มโครงการค่ะ เลือกเมนูทีละรายการค่ะ เลือกปีงบประมาณค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วเลือกแบบฟอร์มเป็นแบบฟอร์ม 004 ค่ะ คลิกตกลงค่ะ เมื่อเข้ามาสู่การกรอกรายละเอียดนะคะ จะสังเกตว่าแบบฟอร์ม 004 จะมีการกรอกข้อมูลทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ การกรอกรายละเอียดโครงการ ที่ตั้งโครงการ ยุทธศาสตร์ ผลสัมฤทธิ์สถานะโครงการ และ 4 นะคะ งบประมาณค่ะ เราจะเริ่มมากรอกข้อมูลจากชื่อโครงการนะคะ โดยช่องที่มีดอกจันนะคะ คือช่องที่ต้องกรอกข้อมูลค่ะ เลือกหน่วยงานค่ะ โดยรหัสโครงการนะคะ ส่วนนี้ไม่ต้องกรอกข้อมูลค่ะ ระบบจะทำการรันเลขให้หลังบันทึกข้อมูลเรียบร้อยค่ะ เลือกกิจกรรมค่ะ เลือกลักษณะงานค่ะ โดยแบบฟอร์ม 004 นะคะ จะต้องกรอกเดือนเริ่มก่อสร้าง ปีเริ่มก่อสร้าง เดือนจบก่อสร้าง และปีจบก่อสร้างค่ะ เลือกปีเริ่มก่อสร้างค่ะ เลือกปีจบก่อสร้างค่ะ เลือกปีจบก่อสร้างค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ปุ่มถัดไปค่ะ ระบบจะนำมาหน้าที่ตั้งโครงการนะคะ โดยหน้านี้ก็จะเลือกแผนที่ตั้งโครงการจากในแผนที่นะคะ ถ้าเรามีแรดลองอยู่แล้ว สามารถกรอกค่าแรดลองได้เลยค่ะ เมื่อกรอกแรดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะทำการปักหมุดในแผนที่ให้อัตโนมัติในจุดที่เรากรอกข้อมูลแรดลองนะคะ และดึงข้อมูลจังหวัด อำเภอ ตำบล ลุ่มน้ำหลักและลุ่มน้ำย่อยให้นะคะ เราสามารถกดดูขอบเขตจังหวัด อำเภอ ตำบล เพื่อเช็คว่าถูกต้องกับที่เราปักหมุดไหมนะคะ อย่างปักหมุดอันนี้นะคะ จะอยู่ในตำบลท่าเสนถูกต้องนะคะ เมื่อปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ปุ่มถัดไปค่ะ หัวข้อที่3นะคะ จะเป็นการกรอกข้อมูลยุทธศาสตร์ค่ะ เลือกยุทธศาสตร์นะคะ และเลือกสถานะความพร้อมค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ปุ่มถัดไปค่ะ หน้าที่ 4 นะคะ จะเป็นการกรอกงบประมาณค่ะ โดยแบบฟอร์ม 004 นะคะ หน่วยงบประมาณจะเป็นบาทค่ะ กรอกข้อมูลงบประมาณขอตั้งนะคะ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีปุ่มเพิ่มโครงการตรงนี้ค่ะ คลิกที่ปุ่มเพิ่มโครงการค่ะ เมื่อเพิ่มโครงการเรียบร้อยนะคะ จะมีแจ้งเตือนบันทึกข้อมูลสำเร็จค่ะ จะสังเกตว่าที่เราได้สร้าง โครงการมาเมื่อกี้นะคะ จะมาแสดงในรายการโครงการค่ะ